สวัสดีค่ะจำกันได้ไหมนี่มอสเองไม่ใช่พี่โผหินเหล็กไฟ โอเคเรามาสวยจะบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันที่4แล้วนะคะที่มาทำศัลยกรรมกับพี่ Aey Surgery นะคะที่โรงพยาบาลนาระจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่หายใจโล่งมากเพราะว่าตอนที่ทำมาคือด้วยความที่จมูกทั้งเซตแล้วก็มี Endotine มีดึงหน้าดึงคอทำตาจัดเต็มขนาดนี้ตอนแรกเราคิดว่ามันจะต้องแย่กว่านี้แต่ปรากฏว่าวันที่4ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะตอนนี้จมูกก็โล่งเมื่อเช้าน้องๆทีมงานก็น่ารักมากเลยพาไปเจอคุณหมอเคลียร์จมูกอะไรให้โอ้น่าจะอีกสัก2วันตัดไหมก็คงสวยกว่านี้แหละโอเคอะ happy ดีเอาจริงๆนะอยากจะบอกว่า4วันที่ผ่านมาเนี่ยไม่เจ็บเลยเห็นหน้าเป็นสภาพอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่เจ็บมันแค่รู้สึกแบบอึดอัดกับช่วงแรกเราทำตาแล้วตามันบวมแล้วมันก็แบบมองเห็นไม่ชัดแต่ว่ายังงงว่าคือส่องกระจกตัวเองมองแล้วหน้าขนาดนี้มึงต้องเจ็บนะมึงต้องเจ็บแต่มันไม่เจ็บมันทนได้มันชิลมากแล้ววันนี้ก็เดินแล้วก็กินเยอะมากหลังจากที่เราก่อนผ่าไม่ได้สระผมแล้วหมอก็คงจะม้วนอะไรไว้สักอย่างวันนี้ก็น้องๆทีมงานพาไปสระผมนะคะโอ๊ยสบายสบายหัวมากตอนนี้วันที่4นะ5 6 7อีก3วันเดี๋ยวเขาบอกว่าจะต้องดีขึ้นตัดไหมแล้วเดี๋ยวน่าจะเห็นเค้าโครงมากขึ้นว่ามอสในร่างใหม่จะเป็นไงเราเจอกันจ้าตัดไหม